สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีประเด็นข่าวสารที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับการสู้รบของกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ ที่กำลังห้ำหั่นกันไม่หยุดใส่กันไม่ยั้งทั้งเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลส่งเครื่องบินรบเทพถล่มโจมตีฐานที่มั่นและโรงงานของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ในเลบานอนเสียหายยับเยินระเบิดแตกกระจายและกองทัพอิสราเอลส่งโดรนโจมตีปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ดับสยองคารถรวมถึงเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลเผยสามารถสกัดโดรนที่ขนอาวุธจากอียิปต์เข้าสู่อิสราเอลได้อีกแล้วและกองทัพอิสราเอลยืนยันสามารถปลิดชีพโฆษกของกลุ่มกบฏ Houthi ในเยเมนได้เรียบร้อยเหตุการณ์ที่กล่าวมาจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันครับ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีข่าวสงครามการสู้รบของกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายทั่วตะวันออกกลางหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกนั้นเป็นเหตุการณ์ที่เป็นผลงานของกองทัพอากาศอิสราเอลนะครับ ที่ถล่มโจมตีกลุ่มก่อการร้ายที่เป็นศัตรูของประเทศอิสราเอลอย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าจะมีการหยุดยิงกับฮามาสไปแล้วนะครับ แต่กองทัพอิสราเอลก็ยังคงต่อสู้กับกลุ่มก่อการร้ายอื่นๆอย่างเช่น Hezbollah อย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับพี่น้องหลังจากที่พบว่าเป็นภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลนะครับในการฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานที่มาเล่นงานประเทศอิสราเอลงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ได้ส่งเครื่องบินรบเทพนะครับไปถล่มโจมตีตำแหน่งดังกล่าวอย่างหนักหน่วงและรุนแรงนะครับในพื้นที่ที่ระบุว่าอยู่ในเลบานอนตอนใต้กองทัพอิสราเอลนั้นส่งเครื่องบินรบเทพโจมตีบริเวณฐานที่มั่นและพื้นที่ก่อสร้างได้แก่โรงงานผลิตยางมะตอยเหมืองหินโรงงานคอนกรีตและถังเชื้อเพลิงนะครับโดยการโจมตีครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากการโจมตีครั้งก่อนซึ่งทำลายรถปราบดินและยานพาหนะไปกว่า สามร้อย คันและนำมาสู่การโจมตีพื้นที่ก่อสร้างโรงงานผลิตยางมะตอยเหมืองหินโรงงานคอนกรีตและถังเชื้อเพลิงแบบนี้ครับสัตตึมสัตตึมใส่ไม่ยั้งระเบิดเจแดมของกองทัพอากาศอิสราเอลลงโจมตีบริเวณดังกล่าวที่มีวัตถุที่จุดติดไฟง่ายนะครับหลังเช่นโรงงานผลิตยางมะตอยนะครับพี่น้องรวมถึงถังเชื้อเพลิงทำให้เกิดระเบิดรุนแรงเป็นทวีคูณเลยนะครับอย่างกับลูกระเบิดนิวเคลียร์เลยนะครับพี่น้องเพราะว่าเป็นรูปดอกเห็ดขนาดย่อมเลยนะครับที่กองทัพอิสราเอลทำลายโครงสร้างพื้นฐานของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah อย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับที่กองทัพอิสราเอลนั้นจะไม่ปล่อยให้ Hezbollah มาทำร้ายประชาชนชาวอิสราเอลเหมือนในอดีตที่ผ่านมานะครับจึงตัดไฟแต่ต้นลมโดยการโจมตีตำแหน่งต่างๆที่คิดว่า Hezbollah อยู่ในพื้นที่แห่งนั้นและมีส่วนร่วมในการที่จะฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานที่จะมาเล่นงานประเทศอิสราเอลในอนาคตนะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลที่มีขีดความสามารถทางการรบเหนือกว่านะครับก็ถล่มโจมตี ใส่ไม่ยั้งต่อกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้นะครับคาดว่างานนี้คงจะฟื้นฟูขีดความสามารถทางทหารของ Hezbollah ยากแน่นอนครับเพราะว่ากองทัพอิสราเอลก็มีหน่วยข่าวกรองชั้นยอดนะครับสามารถโจมตี Hezbollah ได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าแบบนี้อย่างแม่นยำแบบนี้เสียหายยับเยินไฟลุกโชติช่วงขจวานแบบนี้อยู่เรื่อยไปนะครับพี่น้องเพราะว่าจะมาทำร้ายประเทศอิสราเอลก่อนงานนี้กองทัพอิสราเอลตัดไฟแต่ต้นลมหรือบอกได้ว่าไปให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับก็ยังเป็นเหตุการณ์ชะตาขาดของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah อย่างต่อเนื่องนะครับเมื่อมีเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนั้นได้ใช้โดรนโจมตียิงจรวดปลิดชีพสมาชิกของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah จำนวนหนึ่งนายนะครับเสียชีวิตจากการโจมตีด้วยโดรนต่อรถยนต์ของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah นะครับที่ระบุว่าเป็นสมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ที่อยู่ในเมืองเคอร์เบตเชมนะครับทางตอนใต้ของเลบานอนงานนี้กองทัพอิสราเอลก็มีหน่วยข่าวกรองชั้นยอดนะครับที่นำมาสู่การโจมตีเขาเพราะว่าเขานั้นมีส่วนร่วมเกี่ยวกับการฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานและฟื้นฟูทางทหารของกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ที่อาจจะเป็นภัยคุกคามต่อประเทศอิสราเอลในอนาคตนะครับงานนี้ครับอิสราเอลก็ไม่ปล่อยไว้จึงนำมาสู่การปลิดชีพเขานะครับดับสยองคารถไปในที่สุดนะครับพี่น้องเสียหายยับเยินคาดว่าไม่น่ารอดแน่นอนนะครับจากการที่จะมาทำร้ายประเทศอิสราเอลก่อนนะครับซึ่งก็น่าสงสารเขาอยู่เหมือนกันนะครับที่ถูกกองทัพอิสราเอลตามไล่ล่าแบบนี้แต่กองทัพอิสราเอลนั้นก็ตัดไฟแต่ต้นลมนะครับเพราะว่าถ้าปล่อยไว้ก็จะเป็นภัยคุกคามและมาทำร้ายประชาชนชาวอิสราเอลเมื่อในอดีตที่ผ่านมาทำงานนี้กองทัพอิสราเอลจึงตามไล่ล่าสมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah อย่างต่อเนื่องนะครับจนดับเกลื่อนสยองคารถอย่างต่อเนื่องซ้ำแล้วซ้ำเล่าจากการที่มาทำร้ายประเทศอิสราเอลก่อนสุดท้ายไปให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองและข่าวต่อมานะครับเป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับการสกัดโดรนที่ขนอาวุธมาจากอียิปต์อีกแล้วที่กองทัพอิสราเอลเผยว่าได้สกัดโดรนนะครับที่ลักลอบขนอาวุธและสินค้าผิดกฎหมายอื่นๆถึงสองครั้งจากอียิปต์เข้าสู่อิสราเอลโดยการใช้โดรนนะครับที่กองทัพอิสราเอลขัดขวางได้ในช่วงเช้าของวันนี้โดยกองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือ ไอ ดี เอฟ ระบุว่าในช่วงก่อนรุ่งสางกองกำลังได้พบโดรนลำหนึ่งหลังจากเห็นข้ามพรมแดนนะครับและถูกยิงตกด้วยน้ำมือของเจ้าที่อิสราเอลและพบว่าโดรนลำดังกล่าวกำลังขนปืนไรเฟิลจู่โจมสองกระบอกและแมกกาซีนรวมถึงกระสุนด้วยโดยกองทัพอิสราเอลกล่าวว่าเมื่อเช้านี้พบโดรนอีกลำหนึ่งพร้อมของผิดกฎหมายอีกจำนวนหนึ่งที่ยังไม่ได้ระบุนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นกองทัพอิสราเอล เผยว่าเมื่อคืนนะครับก็สามารถยึดโดรนอีกลำหนึ่งด้วยพร้อมปืนไรเฟิลจู่โจมอีกสองกระบอกได้อีกนะครับตามการรายงานของกองทัพอิสราเอลงานนี้ทำให้สามารถ save ชีวิตชาวอิสราเอลก็ว่าได้นะครับเพราะว่าหากปล่อยอาวุธเหล่านี้เข้าสู่อิสราเอลแล้วไปตกในเงื้อมมือของผู้ไม่หวังดีต่อประเทศอิสราเอลอาจจะทำให้ประชาชนชาวอิสราเอลเป็นอันตรายได้นะครับแต่ด้วยความยอดเยี่ยมของกองทัพอิสราเอลสามารถสกัดโดรนเหล่านี้ได้ก่อนจึงทำให้ชาวอิสราเอลได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากอาวุธเหล่านี้นะครับพี่น้องก็เป็นความยอดเยี่ยมของอิสราเอลอีกครั้งหนึ่งนะครับและข่าวสุดท้ายนะครับเป็นข่าวที่เกี่ยวข้องกับการปลิดชีพผู้นำระดับสูงของกลุ่มก่อการร้าย houthi นะครับหรือกลุ่มกบฏ houthi ในเยเมนนะครับพี่น้องที่กองทัพอิสราเอลระบุว่าได้ยืนยันในแถลงการณ์ว่าได้สังหารนายมูฮัมหมัดอันกามารีเสนาธิการทหารของกลุ่มกบฏ houthi ในการโจมตีทางอากาศในเยเมนเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับซึ่งการโจมตีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในกรุงซานายังได้สังหารนายกรัฐมนตรีของกลุ่มกบฏ houthi และเจ้าหน้าที่ระดับสูงอีกประมาณ สิบสอง คนครับในกลุ่มก่อการร้ายที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านก็คือกลุ่ม houthi กลุ่มนี้ด้วยโดยก่อนหน้านี้นะครับ houthi ได้ยืนยันการเสียชีวิตของอันซามารีในแถลงการณ์โดยไม่ได้ให้รายละเอียดใดๆเพิ่มเติมซึ่งกองกำลังป้องกันอิสราเอลระบุว่าอันกามารีดำรงตำแหน่งเสนาธิการของกลุ่ม houthi มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า หลังจากดำรงตำแหน่งระดับสูงมาแล้วหลายครั้งกองทัพระบุว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาเขามีบทบาทสำคัญในการสร้างขีดความสามารถทางทหารให้กับกลุ่มกบฏ houthi ซึ่งอันคามารีได้รับการฝึกอบรมจากเจ้าที่จากกลุ่มก่อการร้าย Hezbollah ของเลบานอนและกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามของอิหร่านหรือ ไอ อาร์ จี ซี นะครับรวมถึงกองทัพอิหร่านด้วยตามข้อมูลของกองทัพอิสราเอลซึ่งในช่วงสงครามกองทัพอิสราเอลกล่าวว่าอันกามาลีมีส่วนร่วมในการวางแผนและดำเนินการโจมตีด้วยขีปนาวุธโดรนขีปนาวุธล่อนต่ออิสราเอลและเรือพาณิชย์ที่แล่นอยู่ในทะเลแดงงานนี้กองทัพอิสราเอลก็ยืนยันนะครับว่าได้สังหารเขาไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่เดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับพี่น้องจากการที่มาทำร้ายประเทศอิสราเอลก่อนสุดท้ายหมายทุกแก่ท่านทุกท่านก็ถึงตัวก็คอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีว่าต่อไปขอบคุณมากครับ